เปิดภาพล่าสุดคิมซอนโฮ หวนคืนวงการแค่นั่งท่องบทก็ออร่าพุ่งแล้ว ก่อนหน้านี้มีข่าวดีออกมาว่าพระเอกซุปตาร์เกาหลีใต้คิมซอนโฮ หวนกลับมารับงานในวงการบันเทิงอีกครั้งในรอบครึ่งปี โดยทางต้นสังกัด Salt Entertainment ได้เปิดเผยว่า คิมซอนโฮจะปรากฏตัวในละครเวทีเรื่อง Touching the Void โดยรับบทเป็นโจชายหนุ่มผู้โดดเดี่ยวบนภูเขาหิมะ เนื่องจากภัยพิบัติ ซึ่งจะเริ่มแสดงที่ Art One Theater 2 ในแดฮังโนในวันที่ 8 กรกฎาคม ล่าสุดทางทีมงานของคิมซอนโฮ ได้อัปเดตภาพของพระเอกดังที่กำลังตั้งใจนั่งอ่านบทละคร ในชุดนักไต่เขาตามคาแรคเตอร์ ซึ่งดูหล่อเหลาออร่าจับไปสุดๆเลยจ้า และนี่ก็เป็นเนื้อหาคลิปข่าวที่นำมาอัปเดตในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ